การปริซึมเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช้วิธีการอะไรในการสอดแนม ติดตามชมได้ในรายการ Global Village วันจันทร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ทาง Voice ที วี ค่ะ
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
Voice Market
ทันทุกข่าวสารในแวดวงการตลาดและเศรษฐกิจ
เจาะลึกกลยุทธ์ธุรกิจด้วยสัมภาษณ์พิเศษในหลากหลายกิจการ
เกาะติดการเปลี่ยนแปลงตัวเลขการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ
ติดตามชมรายการ Voice Market ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Chat Room นะครับ ห้องข่าวสร้างสรรค์สำหรับคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ราคาทองสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นสื่อที่มาเร็วไปเร็ว
ก็มีทั้งดีและไม่ดี
พูดถึงเรื่องดาวอังคารไปแล้วไม่ได้กลับไทยและกัมพูชายื่นพิกัดแผนที่ใกล้เคียงพื้นที่
ครบทุกเรื่องที่ควรรู้ ครอบคลุมทุกความเห็น
Google Plus ของเรานะครับ
ติดตามรายการ The Chat Room ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยี่สิบสองนาฬิกาทาง Voice ที วี
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
สลากออมสินลุ้นทองฉลองร้อยปี โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
กลับมาสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับที่หลุดจากคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วไปก็มีหลายคนนะครับโดดเด่นที่สุดอาจจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะฮะมีรายชื่อนะฮะใครหลุดบ้างนะฮะไม่ได้ซ้ำเติมนะฮะเพราะว่าจริงแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็เราต้องเชิญหลายท่าน
เข้ามาอีก
มามาเป็นปรับเข้ามาอีกได้
อ่าเป็นไปได้
ถ้าเป็นระบบเก้าอี้ดนตรีแล้วก็
ครับ
ถ้าไม่เป็นระบบเก้าอี้ดนตรีก็ปรับเข้ามาได้เหมือนกัน
ครับ ผมเองผมยังไปนึกเลยว่าคนที่จะไปเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นคุณสุกำพลนะ
ไปบุก
ผมคิดว่าแบบระดับการไล่จับข้าวที่พิจิตรอะไรอย่างเงี้ยมันต้องระดับคุณสุกำพลแล้ว
ถ้าเจอถ้าเจอท่านสุกำพลจัดหนักฝ่ายที่ตรงยืนอยู่ตรงข้ามจำนำข้าวอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่
แกเป็นแกเป็นคนแรกๆเลยนะครับที่นักข่าวไปถามตอนที่โผล่ออกมาว่าท่านรู้สึกยังไงว่าอาจจะหลุดแกก็บอกว่าก็ทำตามหน้าที่ได้มาเป็นก็บุญแล้ว
เป็นได้สองปีก็เหลือเชื่อ
ก็เหลือเชื่อแล้วนะครับ
คนอย่างคุณสุกำพลนี่ก็เป็นคนที่คนคงนึกถึงเยอะ
สื่อชอบฮะสื่อชอบ
คนประชาชนผมเชื่อว่าคนในรายการเราชอบหมดนะครับเพราะเป็นคนเดียวที่ซดกับคุณอภิสิทธิ์ จนคิดว่าสำเร็จแล้วไม่ใช่
ครับ
ที่คุณ
ก็รอฮะรอให้ก็ขึ้นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าจะสิ้นสภาพสสด้วยหรือเปล่าผมคิดว่านั่นคือเป้าหมายสูงสุด
แล้วก็มีคุณบุญทรงที่หลุดนะฮะ
อันนี้ไม่แปลกใจฮะ
แต่คุณบุญทรงผมพูดตามตรงคือน่าสงสารเพราะว่ารับงานหนักแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่คุณบุญทรงปฏิบัติตาม
แต่เขาอธิบายไม่ได้
อธิบายไม่ได้ไง
แล้วก็แต่ว่านี่เราก็ต้องมาลุ้นไงว่าคุณนิวัฒน์ธำรงจะอธิบายได้หรือเปล่า
แค่ลองมานั่งคิดดูว่าคุณวราเทพเนี่ยใช้เวลาไม่ไม่ถึงสัปดาห์นะฮะได้ให้มาดูแลเรื่องนี้ก็สามารถที่จะอธิบายตัวเลขทุกอย่างได้อย่างเป็นฉาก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 อันนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในในความรู้สึกของผมนะฮะ
ครับ
ว่าใส่ใจมากน้อยแค่ไหนกับงานที่ตัวเองได้รับมาซึ่งเป็นงานชิ้นสำคัญเป็นงานชิ้นใหญ่
แล้วก็มีท่านรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์นะครับคุณวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลนะครับนี่หลุดนะฮะคุณประเดิมชัยสะสมทรัพย์นักการเมืองรุ่นรุ่น
คุณวรวัฒน์นี่เข้าใจว่าวนมาหลายตำแหน่งแล้วนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ไป
แล้วก็ประจำสำนักนายก
สำนักนายกฮะแล้วก็มาเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์ฮะ
แล้วก็มีพลตำรวจโท ชัดกุลดิลกนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนี่คือหลุดนะครับแล้วก็คุณศันสนีย์นาคพลรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณฐานิตเทียนทองนั่นสลับเป็นโควต้าเทียนทองเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็
ชนน่าน
คุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยฮะหลุดจากรัฐมนตรีช่วยคลังรัฐมนตรีช่วยคลังคนใหม่คือคุณเบญจาหลุยเจริญนะฮะ
ครับ
ชลนะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเมื่อกี้ที่อาจารย์พิชพูดถึงแล้วก็นายประเสริฐจันทระรวงทอง
ครับ
อ้าวคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ครับ
เพิ่งแต่งงานไป
ก็ฮันนีมูนฮะฮันนีมูน
ฮันนีมูน
อันนี้คือเขาปรับออกให้เพื่อจะได้มีเวลาฮันนีมูน
นะ
เป็นเป็นของขวัญแต่งงานที่โอเคคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขฮะ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการทรัพยากร
คนนี้ก็อยู่นานแล้วนะ
อยู่นานฮะ
เราก็เวียนกันไปครับเวียนกันไป
ครับ
นะครับ
มีโพลของ เอ แบค นะฮะเข้าไปถามว่าเนี่ยคิดว่านายกควบกลาโหมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้เกิดความสัมพันธ์ดีระหว่างรัฐบาลกับกองทัพหรือไม่
อ่า
อ่ะคำตอบคือ yes นะฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าคิดว่าจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
ครับ
ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าจะไม่คิดว่าจะมีผลอะไรก็
ครับ
นะฮะไม่รู้เป็นยังไงหรือความสัมพันธ์ดีแล้ว
อืม
แล้วก็มีการถามการปรับครม.กระแสข่าวเนี่ยนะฮะน่าจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพดีขึ้น
อืม
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าดีขึ้นระบุเหมือนเดิม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ผมรู้สึกว่านับตั้งแต่มีครม.ยิ่งลักษณ์มาตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เนี่ย
ครับ
ครม.นี้เป็นครม.ที่มีคนสนใจมากที่สุด
จริงฮะ
นะครับคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ที่ภาพลักษณ์เนี่ยขยายตัวจากตัวคนยิ่งลักษณ์ไปสู่คนที่ทำงานและผมคิดว่าการที่มีคุณปวีณาเข้ามาเนี่ยนะครับมันเริ่มเห็นภาพบางอย่างที่ที่จะเห็นว่าอาจจะมีผู้หญิงที่ในระดับที่ สูงขึ้นมาจากรัฐมนตรีช่วย
ครับ
นะครับที่จะขึ้นมาทำงานคู่กับคุณยิ่งลักษณ์ได้
เป็นชื่อที่สังคมไว้วางใจเพราะผลงานอื่นมี
ผลงานอื่นที่มีมายาวนานนะฮะคุณจาตุรนต์เองก็เป็นหนึ่งในความคาดหวังนะฮะของคนหลายๆกลุ่มที่จะขึ้นมาอย่างสำหรับนักวิชาการผมก็คิดว่า
พวกเรา
เราพวกเราเนี่ยต้องการนะฮะให้แกขึ้นมาหน่อยช่วยมันมีจัดการหลายเรื่องนะครับในระบบการศึกษาที่ท่านน่าจะเป็นคนที่ฟังคุยกันแล้วก็ฟังกันคุยกันรู้เรื่องที่สุดคนหนึ่งนะครับ
คืออยากเห็นภาพที่ คือคุณพงเทพเนี่ยอาจจะมีภาพดีในแง่ของการจัดการกับเรื่อง ความเกรียนของเด็กนะครับหัวนะครับคืออะไรแบบนี้หรือว่า แท็บเล็ตหรืออะไรที่มันเป็นปหนึ่งนะฮะแต่คุณจตุรนต์เนี่ยคงจะมาจัดการความเกรียนของระบบ ที่เล่นกับพวกเราทุกวันเนี่ยเป็นอาจารย์มหาลัยก็โดนประเมินอะไรที่ที่เรายังงงๆกันอยู่นะครับก็คือกระทรวงศึกษาปัจจุบันเนี่ยมีทั้งสองส่วนมีทั้งปหนึ่งแล้วก็มีทั้งปริญญาเอกด้วยนะครับ
มันมีเรื่องการปฏิรูปหลายระดับ
ครับก็คิดว่าทีมงานคุณจตุรนต์ซึ่งฝังตัวอยู่ในกระทรวง
ศึกษา
ศึกษามานานนะครับอาจารย์ธเนศเจริญเมืองนี่อยู่มา เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีหลายรอบจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้ได้มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของคุณจตุรนต์แล้ว
ครับ
นะน่าจะมีมุมอะไรใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
ส่วนที่ผิดหวังก็มีนะฮะคุณก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเชื่อมั่นในการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมในการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วคุณจตุพรพรหมพันธ์ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีพันเอกอภิวันท์วิริยะชัยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้ คือ น่าน่าเสียดายหรือเปล่านะครับคุณก่อแก้วเขาก็บอกว่าเชื่อว่าในการปรับครม.ครั้งต่อไปเนี่ยคุณจตุพรและพันเอกอภิวันนั้นจะได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี แต่ทั้งนี้ก็ต้องให้เกียรตินายกเคารพการตัดสินใจ นะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าการแต่งตั้งคุณจตุพรและพันเอกอภิวันเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ในขณะนี้
ครับ
อันนี้คือคุณก่อแก้วพูดตั้งแต่สมัยคุณก่อแก้วผมสีดำ จนถึงผมสีขาวผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือเครียดมากนะก่อนไอ้ก่อนเป็นสสไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
นี่คือขาวแล้วแต่ว่า
เลิกย้อมผมหรือเปล่า
คือโอเคแต่ว่ายังมีความหวังว่าคุณจตุพรกับคุณอภิวันยังมา
ครับ
แต่ถ้าเอาตามคำพูดคุณจตุพรผมไม่แน่ใจเพราะคุณจตุพรก็บอกว่าเป็นแกนนำเสื้อแดงเนี่ยในชีวิตเนี่ยเหลืออยู่แค่สองอย่าง
ครับ
ไม่ขึ้นศาลก็เข้าคุก คือไม่ต้องไปถ่ายรูปที่ทำเนียบ
แต่ว่าคุณจตุพรผมคิดว่าก็เป็น เป็นขวัญใจของคนเสื้อแดงในช่อง ดี เอ็น เอ็น เนี่ยน่าจะเป็นแม่ทัพที่สำคัญในการต่อสู้กับช่วงนี้ในเรื่องของกระแสต่อต้านรัฐบาลต่างๆนะครับถ้าเอาคุณจตุพรเข้ามาอยู่ในใน อำนาจรัฐเนี่ยบางทีก็
จะมีหลายอย่างที่อาจจะพูดไม่ได้
ตอบโต้ไม่ได้บางทีอาจจะกลายเป็น เอ่อจุดจุดที่ถูกกระหน่ำเข้ามามากจนเกินไปนะครับแต่ผม
อืม
ครับ
คิดว่าคุณจตุพรก็ทำหน้าที่เข้มแข็งอยู่ใน ดี เอ็น เอ็น
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆผมกับคิดว่าโอ้ถ้ามันจริงนะครับ
ครับ
ต้องอาจารย์ธิดา เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาคู่กับคุณจตุรนต์
โอ้โห
เออ
โอ้โหอันนี้
อันนี้สนุกแน่
คุณจตุรนต์ก็จะมีอยู่รอบข้างคนที่มีแนวคิดก้าวหน้ามากๆ
มันแน่ๆมันกว่าอีกนะครับ
นะฮะ
แล้วหมอเหวงฮะ
เอา
หมอเวงไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขฮะไปชนหมอชาวบ้านเนี่ย หมอชนบท
ครับส่วนกลุ่มที่เคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านรัฐบาลเนี่ยยังเคลื่อนไหวต่อนะฮะจะให้มามามาทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับกลุ่มคนเสื้อขาวกลุ่มหน้ากากขาวเมื่อวานนี้นิดนึง
ครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็เคลื่อนไหวกันอยู่หลายหลายจุดนะฮะ
ครับ
คือแน่นอนก็มีการบอกว่ามีการชุมนุมกันที่เมืองเมลเบิร์น
ครับ
นะฮะออสเตรเลียซานฟรานซิสโกในสหรัฐแต่ว่าหลักๆของเขาเนี่ยนะฮะก็คือ
ครับ ครับ
Central World
ครับ
นะครับไปที่ Central World แล้วก็คึกคักไม่น้อยนะฮะคือผม
ครับ
ครับ
ดูภาพที่ออกมาในหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับเนี่ยก็
ครับ
ครับ
น่าจะเป็นพันนะ
อืม
เป็นพันนะคือเดินมาเนี่ยจากจากรถไฟฟ้าคนก็มุงดูลงมา
ครับ ครับ
ครับ
เขาเดินนานไหมนะฮะ
ไม่น้อย ก็เขาเขาจริงๆแล้วเขา เดินขบวนออกจากหน้าศูนย์ Central World เนี่ยตอนบ่ายสองโมงครึ่งไปที่สี่แยกปทุมวันแล้วก็ไปหอศิลป์กรุงเทพ
ครับ
ผ่านไปที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบคนสนใจ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงหลักๆแต่ว่าเขาตั้งชุมนุมกันตั้งแต่บ่ายโมงฮะ
เห็นเขาว่าเริ่มมีการเริ่มมีการเคาะประเด็นแล้วไหมฮะว่า
ครับ อ่าเริ่มมีแถลงการณ์ใช่ไหมฮะ
มีแถลงการณ์มีหลักการอะไร
ฮะ
อ่าฮะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ
เขาก็เคลื่อนไหวแน่นอนเขาก็ต้องการให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไป
ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ที่อุดรธานี
ครับ
อืม
ก็มี
เห็นว่ามีปะทะ
อ่า
สี่สิบคนได้นะฮะหน้ากากขาวอุดรธานีซึ่งปกติอุดรนี่ก็เป็นเมืองแดงเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
แหมเมืองใหญ่ขนาดนั้นก็ควรจะมีความหลากหลายอยู่บ้างครับ
มึง ครับ
ครับแล้ว
สรุปว่า
แม่สอดเดี๋ยวนะแม่สอดก็มีนะฮะ
ครับประมาณสามสิบ
ครับ
สามสิบคนนะคือ
ครับ
ครับ
มีทุกที่ฮะ
ครับ
ทั้งโลกแล้วก็ในเมืองไทยทุกจังหวัดแต่ว่ามีน้อย
ครับ
คือเป็นเป็น minority
ครับ
ผมว่าประเด็นประเด็นของผมนะครับก็คือมีน้อยมีมากไม่เป็นไร
ฮะ
ครับ
ขอให้ออกมาอย่างสงบแล้วก็ขอให้ชูประเด็นขึ้นมาเพราะว่า
ครับ มีหลักการชัดเจนนิดหนึ่งครับ
บางทีการชุมนุมเรียกร้องบางอย่างเนี่ยได้จุดประเด็นบางประเด็นที่รัฐบาลเองก็ต้องตอบคำถามให้ได้
ครับ
นะครับคือถ้าไม่ใช่ว่าด่าทอกันเสียหายแบบไร้หลักการหลักวิชาอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาวิจารณ์เรื่องอ่ะออกมาวิจารณ์เรื่องข้าวออกมาวิจารณ์เรื่องน้ำอย่างเงี้ยรัฐบาลก็ต้องตอบคำถามไม่ได้เพราะรัฐบาลเป็นรัฐบาลของทุกคน
ครับ
เป็นรัฐบาลของคนซึ่ง ไม่พอใจรัฐบาลก็ต้องก็ต้องเป็นรัฐบาลของเขาด้วยก็ต้องตอบคำถามเขาให้ได้
อืม อืม
ครับ
นะครับผมคิดว่าเอามีแบบนี้ก็ดีทำให้มีประเด็น
ครับ
นะครับอ่า
ครับ
แต่นี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ แกนนำเสื้อแดงที่โคราชนะครับ
ครับ
ก็คือคุณสมโภชประสาทไทยเนี่ยก็
ครับ ว่ายังไง
ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งบอกว่าก็ยินดีที่จะให้คนเสื้อหน้ากากขาวเนี่ยออกมาชุมนุมโดยไม่คัดค้านอะไรนะฮะไม่ได้ออกไป
ครับ
ตั้งกลุ่มไม่ได้เอาคนเสื้อแดงออกไปเพราะเขาบอกว่าคนเสื้อขาวเนี่ยมีสิทธิคนหน้ากากขาวนะขออภัยมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้อย่างเต็มที่
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่อะไรที่ต้องไปขัดคัดค้านอะไร
ครับ
ครับ
ครับ มีประเด็นเสริมนิดนึงครับผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ดีนะครับคนเสื้อแดงก็ต้องฟังด้วย
ครับ
เพราะว่าเอ่อเป็นประเด็นของพี่หนูหลิ่งนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์ซึ่งก็แม้ว่าจะไม่ได้เป็นพูดง่ายๆเป็นแดงขบวนใหญ่เนี่ยแต่ในช่วงที่เสื้อแดงถูกปราบเนี่ยครับคุณสมบัติเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้กระแสเสื้อแดงนั้นกลับมาได้นะครับกล่าวไว้ในงานสัมมนาของคณะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเรื่องการเมืองไทยกับอำนาจนอกรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์บอกว่าขอเตือนแสดงว่าบางครั้งเราเห็นอำนาจนอกระบบและเราใช้อำนาจไปขับไล่เขาเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นหลุมพรางได้อย่างกรณีของขวัญชัยไพพนาแกนนำเสื้อแดงอุดรที่ขู่ว่าจะเอาเสื้อแดงเป็นพันชีวิตไปลุมกระทืบกลุ่มหน้ากากขาวนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดเพราะนายขวัญชัยก็เป็นเหมือนคนกลุ่มเดียวที่ทำลายประชาธิปไตยแต่แค่สวมใส่สีเสื้อสีแดงเท่านั้น
ครับ
นะครับก็คือมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเองในหมู่เสื้อแดงหลายกลุ่มนะครับผมคิดว่าใครเป็นเสื้อแดงก็ควรจะฟังมุมมองที่หลากหลายของเสื้อแดงด้วยในเรื่องในเรื่องท่าทีที่จะต้องมีต่อกลุ่มอื่นๆเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ว่าก็ต้องใช้คือกระบวนการวิธีการมันก็ต้องมีความถูกต้องด้วย
ครับ
จะกลายเป็นอันธพาลแบบที่อีกฝ่ายกล่าวหาเนี่ยมันก็จะเข้าทางเขาเหมือนกัน
ต้องระวัง
ก็
ครับ
ครับแต่อย่างไรก็ดีเมื่อวานก็มีการ